โอ้หมานๆครับพี่น้องครับ ได้ปลาในครับผมเพิ่นได้หลายเลยเด้อครับพี่น้องเพิ่น โอ้ ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว ปลานิ่นนะครับพี่น้องครับ โอ้ปลานิ่นใหญ่พี่น้องครับ เป็นจังไดได้หลายแล้วบ่ครับ โอ้คุณผู้ชมปลานิ่นใหญ่ใส่ยกโซ่ขึ้นเบิ่งอยู่ในป้อมเจ้านั่นยกอันในหันนั่นได้หลายปานใด โอ้ โอ้ส่วนมากมีแต่ปลานิ่นตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ เพิ่นนี่เพิ่นหมานปลานิ่นเด้อเซียนเนี่ยมาจากทางไหนครับเซียน โอ้เซียนเพิ่นมาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางนี้เพิ่นก็ มาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องครับ ทั้ง ลูกทั้งเมียอิหยังเพิ่นก็มาให้กำลังใจกันในการหว่านแหนะครับ พี่น้องครับ โอ้หมาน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  โอ้หลายโตเลยตัวนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด เซียนมาจากทางไหนครับเซียนผู้นี่
กันทรลักษ์ครับผม
โอ้มานำกันบ่ข้างๆกันเนี่ย มาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับโอ้ได้3-4โตเลยครับพี่น้องครับหมานเลยนี่
ขาวมากมือแอปเปี้ย
โอ้ได้สบีก็มา
โอ้หมานคือกันตัวนี้ทั้งนี้ หมานหมานหมาน
มันบ่มีอาหารกินเลย กินมากินบ่ได้เป็นนกเป็ดกินพ่อ
บรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับพี่น้องครับอยู่บ้านหนองแคน บ้านขออภัยนะครับพี่น้องครับอยู่หนองแคนนะครับบ้านทุ่งระวี ตำบลสะพุงอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้เป็นบรรยากาศที่ถือว่าคึกคักมากๆนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับบรรยากาศ คึกคักครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีเซียนแหผู้หญิงมานำคนหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เซียนแหผู้หญิงนะครับพี่น้องเพิ่นมาหว่านแหท่ามกลางผู้ชายนะครับ ข้างๆเพิ่นนี่มีแต่ผู้ชายเบิดเลยนะครับพี่น้องครับนี่มีผู้หญิงอยู่ผู้เดียวนะครับพี่น้องครับ โอ้ ถือทุกตาเลยตัวนี่ โอ้เซียนผู้นี้นี่ถือทุกตาเลย มาแต่จังหวัดใดครับเซียน บ้านนี้บ่ โอ้เจ้าของหนองบ่นี่โอ้บ้านทุ่งระวีนี่บ่ครับ โอ้เจ้าของหนองเขาว่าเพิ่นหมานเพิ่นหูมองได้นี่เพิ่นหูว่าปลาอยู่หมองใดหลาย เพิ่นเลยหว่านได้นี่ นี่ พูน โอ้ พูนทั้งพูนกับหมานคือกันครับพี่น้องครับปลานิ่นครับ โอ้แน่นอนแน่นอนหมานหมานครับพี่น้องครับ
มันเมาก่อน
โอ้นี่ผู้นี้ได้หลายอีกแล้วนี่ ได้ที่ละบาทละ3-4 โตพุ่น โอ้หมาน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  เซียนแหมาจากอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับหมานหมานครับพี่น้องครับ
ได้ปลาใหญ่อยู่ในถัง
นี่พี่น้องครับเซียนแหมาจากอำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษครับได้หลายเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอด
ไปตัวนึงตัวนึงไปเรื่อยมันก็
บ่มีคือกันเบิดคือกันใส่เจ้าได้หลายปานไหนยกขึ้นเบิ่งดูกระป้อมเจ้านั่นโอ้หลายเติบอยู่ตัวนี่ หลายอยู่หลายยังหลายอยู่100ก็โอเคเนาะครับเนาะนี่ แนวบัตร100เนาะ เป็นบรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับพี่น้องครับ บ้านทุ่งระวีครับพี่น้องครับบ้านทุ่งระวี อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอา เสียงเพิ่นเฮกันเสียงเฮคือได้ปลาตัวนี่ หาแตะได้ตัวเดียวนี่บ่เลยเฮเลยบ่ โอ้หาแตะได้ตัวหนึ่งเพิ่นเลยเฮเลย
สาวมันสิให้กักหนึ่ง
บ่ โอ้ได้อีหลีเลยนั่นเออได้อีหลีเด้บ่แม่นได้อีเหรียญเด้ โอ้คือคักนะครับพี่น้องครับ
หนูก็ขาเตรียมขาเสียแต่ขากักละ
เอาคนน่ะพ่อใหญ่ได้แล้วเว้ย พ่อใหญ่เฮาก็ได้แล้วเว้ย เออพ่อใหญ่ก็ได้แล้วคือกัน เออ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของการหว่านแหลงปลาอยู่หนองแคนบ้านทุ่งระวี ตำบลสะพุง อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับซึ่ง บรรยากาศมื้อนี้นี่ต้องบอกว่าคึกคักที่เดียวนะครับพี่น้องครับ บัตรแพร่300 บาทนะครับพี่น้องบัตรฟัง100 บาทนี่ครับฟังแบบนี้100 บาทนะครับ แล้วก็แพร่นะครับพี่น้องครับแพร่อยู่กลางๆแบบนั้น300 บาทนะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ